สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เวเนบรีฟกับผมธนขันทองครับ ยูเครนเป็นประเทศล่าสุดนะครับที่มีการผ่านกฎหมายเพื่อที่จะรับรองเงินคริปโต หรือเงินบิตคอยน์นะครับ โดยล่าสุดนะครับสภาของยูเครนนะครับผ่านกฎหมายรับรองคริปโตไปเรียบร้อยแล้ว และรอประธานาธิบดีที่จะเซ็นนะครับเพื่อจะเป็นกฎหมายนะครับ เอลซัลวาดอร์นะครับเป็นประเทศแรกนะครับที่รับรองเงินบิตคอยน์เป็นเงินที่ใช้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอย่างเป็นทางการนะครับสามารถที่จะเอาไปจ่ายภาษีได้และบิตคอยน์จะอยู่ในงบดุลนะครับของรัฐบาลของประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับไปดูที่คิวบาประเทศคิวบาก็มีการผ่านกฎหมายนะครับเพื่อที่จะควบคุมดูแลเรื่องของเงินคริปโตนะครับแม้ว่าจะเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ก็ตามสหรัฐอเมริกานะครับมีความพยายามนะครับที่จะเสนอกฎหมายเกี่ยวกับ crypto broker นะครับในร่างกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานที่ มีจำนวนเม็ดเงินนะครับ1ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับส่วนประเทศเยอรมนีนะครับมีการ เปลี่ยนกฎเกณฑ์นะครับให้เงินกองทุนสามารถที่จะลงทุนในเงินคริปโตได้ 20% นะครับของขนาดของเงินกองทุนนั้นพานามาก็กำลังผ่านร่างกฎหมายเกี่ยวกับเงินคริปโตอยู่อีกครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟอนต์ Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ